ครับผมแล้วแล้ว เกมของวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับ หลุดไปหนึ่งตัว แต่ก็ต้องรอเวลาอีกประมาณหกชั่วโมงครับ รอน้ำ ทะเลขึ้นสูงสุด แล้วรอให้มันนิ่งอีกทีก็ประมาณหกชั่วโมง ก็น่าจะสี่ห้าทุ่มอะ <laughs> แล้วจะทำอะไรละตอนนี้นั่งดูเรือละครับ อืม แม่เสียดายเมื่อกี้หลุดไป ห้าโลอย่างน้อยต้องมี ตกวันแรกครับ มันอะไรมันก็ยังไม่พร้อมตัวเบ็ดมันก็เล็กไป เข้าปลามันก็เลยไม่งอมันไม่โค้งเข้าปากปลาเท่าไหร่มันแค่แค่เกี่ยวๆว่ากันไปครับประสบการณ์ยังอ่อนครับ อืม อ่อนประสบการณ์หรือว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมมันก็ด้วยหลายสาเหตุนะเนาะ ขนมปัง เกี่ยวมันอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ใน quarter ที่สอง ประมาณห้าทุ่มครับรอน้ำให้มัน ขึ้น สูงสุดก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ